วันนี้ก็จะพามาเดินเล่นที่สนามบินเก่าจังหวัดเชียงราย สนามบินเก่าจังหวัดเชียงราย เมื่อก่อนใช้เป็นสนามบินของชาวเชียงราย แต่เนื่องจากสนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงราย ได้ย้ายไปตั้งอยู่ณบริเวณที่ตั้งปัจจุบัน ดังนั้นสนามบินเก่าแห่งนี้จึงเหลือแต่รันเวย์ ประชาชนจึงใช้เป็นที่พักผ่อนออกกำลังกาย และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้เป็นสนามเล่นฟุตบอล สนามแบดมินตัน สนามตะกร้อ สถานที่เต้นแอโรบิก จ็อกกิ้ง ขี่จักรยาน ซึ่งผู้ที่ไปใช้บริการก็จะเป็นพวกสายรักสุขภาพ ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กนักเรียน เด็กมหาลัย วัยทำงาน ผู้สูงอายุ ต่างก็ใช้สถานที่ณแห่งนี้เป็นที่ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพของตนเอง รันเวย์สนามบินเก่าแห่งนี้มีความยาวประมาณ 1.75 กิโลเมตร ถ้าไปกลับจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 กิโลเมตร ถ้าจะเดินหรือจะวิ่งจำนวนกี่กิโล ก็คำนวณเอานะครับ รันเวย์สนามบินเก่าไม่มีไฟส่องสว่างให้นะครับ จึงควรคำนวณระยะทางกับเวลาให้ดี สุขภาพที่ดีไม่มีขาย หันมาออกกำลังกายกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.